ค่ะดิฉันนางวันดีธรรมสงฆ์อยู่บ้านเลขที่ 5 หมู่ 1 ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ได้เจ็บป่วยมาเวลาเป็นปีแล้วว่าปวดปวดมากปวดจนร้องไห้ร้องห่มนอนไม่หลับ ต้องพึ่งกระเป๋าน้ำร้อน ก็มาเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 63 ได้พบคุณ
ทัชชัย
ทัชชัย ท่านก็เลยแนะนำว่า ป้าป้าลองใช้ผลิตภัณฑ์
จิตวัน
จิตตะวัน
จิตวันกะจีโฟ
ตะกีโฟ
ครับ คุณป้าเพิ่งจะทานมาครับยังไม่คุ้นชื่อเลย
ฉันยัง อ่านชื่อไม่ค่อยถูกเลย
ยัง <laughs> ไม่รู้ถึงเพิ่งจะทาน
พอทานได้3 วันเอง
3 วัน
ฉันก็ลุกขึ้นมาประชุมกองทุนได้
โอ้โหสุดยอดมากเลย
จ้ะ
ครับ
ถ้าหากว่า
ประชุมวันนี้นะ
ประชุมวันนี้
วันนี้เพิ่งจะเสร็จเนี่ยครับ
เพราะว่าฉันเจอท่านเมื่อวันที่ 12 แล้วก็มาประชุมวันที่
เมื่อก่อนนอน
15 ธันวาคม
ลุกไม่ขึ้นเลยใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนนอนปวดปวดจนต้องเอากระเป๋าน้ำร้อนมาอิง
อ๋อ
ที่ด้านหลังนะคะ แต่ก็เลยว่าตอนเนี้ยดีขึ้นมาเดินได้
พี่ทานไป3อย่างมี3อย่างมันมีคอลลาเจน G4 แล้วก็จิตวันเนาะ
ถูกต้องค่ะ
แค่3วัน
3 วันค่ะ
ลุกขึ้นมาประชุมได้
ก็ลุกขึ้นมาประชุมได้ไม่ปวด ทั้งที่ว่าฉันเป็นโรคตับอ่อนด้วยนะ ตับอ่อนอักเสบเจ็บในท้องมาก
อ๋อครับครับครับ
นะคะตอนนี้พอทานตัวเนี้ยไปแล้วอ่ะ3 วันเนี่ย อาการที่เจ็บที่ท้องก็หายนะคะ ถ้าหากว่าท่าน สนใจนะคะ ก็สอบถามติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ครับ นี่มีเบอร์โทรด้วย
0899344026 นะคะ ขอบคุณ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
จิตวัน
จิตตะวัน
กับ G4
จีโฟ
คอลลาเจน
คอลลาเจนนะคะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่เขาทาน3 อย่างนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ